สวัสดีครับ ผมนายจิมมี่นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของที่หลายๆคนนะครับ ใช้ LINE หรือ ใช้เรื่องระบบ โซเชียลนะครับ แล้วมีปัญหา ก็อย่างเช่นว่า ประชุมออนไลน์ แล้วก็ปรากฏว่ามือถือของเราเนี่ยครับ สมมุติว่าเมื่อวาน เราดูการประชุมออนไลน์ได้ตามปกติ แต่พอมาวันนี้ กลับกระตุก เสียงขาดขาดให้หายนะครับ หรือภาพอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะครับต่างจากที่ผมเช็คมานะ ก็จะเกิดจากที่ว่ามือถือของเราเนี่ยครับ ไม่ได้จากระบบเลยนะ จากมือถือเราเองนี่แหละ ที่เขาเรียกว่ามือถือมันเต็ม memory เต็ม นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของวิธีการเคลียร์ ให้มือถือของเราเนี่ย ทำงานได้ไวขึ้นแล้วเร็วมากขึ้น นะครับ เรามาดูกันฮะ นะผมจะต้องขอย้ายมาที่ หน้านี้ นี่โอเคมาละ นะครับ ก็ อันนี้นี่คือที่มือถือผมเองมือถือผมจริงๆนะฮะดูนะนี่นะ ดูนะ อย่างนี้นี่นะนี่นะนี่นะ ของจริงนะฮะผมใช้เทคนิค นะครับ ใช้โปรแกรมดึงภาพหน้าจอมาขึ้นที่หน้าจอที่หน้าจอมือถือ มาขึ้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อทำการบันทึก นะครับ ก็ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ แอปพลิเคชันตัวหนึ่ง นะครับที่ใช้ในการเคลียร์ขยะได้เร็วที่สุด แล้วดีที่สุดที่สำคัญฟรี นะครับ แอปพลิเคชันนั้นมีชื่อว่านี่ครับ ตัวนี้ครับ เห็นนะฮะเห็นนะเห็นนะดูที่ฝั่งหน้าจอมือถือนะ ตัวนี้มีชื่อว่า Google File นะครับ มีทั้ง Play Store และโทษ มีทั้งของ Android และ iOS นะครับ ในส่วนของ Android ให้โหลดที่ Play Store แต่ในส่วนของเครื่อง iOS นะครับ ให้หาดาวน์โหลดจาก App Store นะครับ เวลาเข้ามาดูนะครับ คือผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยเอา ตัว Play Store หรือ App Store ตัวเนี้ย ตัวที่วิ่งๆอยู่เนี้ย ไปวางไว้ที่ตรงไหนของเครื่อง นะครับ พอดีผมจัดเอาไว้เป็นหมวดหมู่ไว้ผมจะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ของเพื่อนๆอยู่ที่ตรงไหนให้ไปหาดู Play Store นะครับ ตัว Play Store ตัวนี้ Play Store ตัวนี้ หรือ App Store สำหรับเครื่อง iOS นะครับ จะมีอยู่ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่า Google File Google File นะครับ สังเกตนะครับ ไอคอนของเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆแฟ้มสีน้ำเงิน นะครับ บังเอิญว่าที่มือถือของผมตัวเนี้ยเนี่ยนะนี่นะนี่นะตัวนี้นะให้ดู มันสว่างจังเลย <laughs> มันสว่างมากเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆมันสว่างมากเลย <laughs> พอหน้าจอสว่างมาก็คืออันหน้าจอเดียวกันนะครับ คือบังเอิญว่าที่เครื่องมือถือของผมเนี่ยครับมีการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับมันก็เลยจะขึ้นคำว่าเปิด สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาไอ้ปุ่มเขียวๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคำว่าดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดมาอะไรให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยไม่ต้องกังวลครับ แอปตัวนี้นะครับเป็น freeware หมายความว่ายังไงก็ตามก็จะไม่เสียตังค์ นะครับใช้ฟรีใช้ได้สบายๆเลยนะครับทำการดาวน์โหลดและติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่นะ มือถือของผมมันเริ่มดื้อแล้วล่ะตอนนี้
And then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love.
พอดีว่าผมใช้ แอปพลิเคชันนะฮะ ดึงจากหน้าจอเนี่ยขึ้นมาที่หน้าขึ้นดึงจากหน้าจอของมือถือไปที่หน้าจอคอม นะครับมันก็เลยมีกระตุกกระตักอะไรบ้างนิดหน่อย นะครับ ก็เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็ มาเปิดดูกันนะฮะ สังเกตไหมฮะ อันแรกนะครับอันแรกจะขึ้นคำว่าล้างเห็นไหมตรงสีน้ำเงินตัวนี้ที่ผมแตะค้างนี้นะเห็นไหมที่แตะค้างนี้จะขึ้นคำว่าล้างข้อมูล นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเคลียร์ขยะขั้นต้น ก่อน นะครับกดเคลียร์นะครับ ล้างเลยฮะ เรียบร้อยครับ10 เมก แป๊บเดียว นะครับต่อไปเป็นคำว่าเรียกดู นะครับมาดูหัวข้อทีละหัวข้อนะครับของเพื่อนๆแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนผมนะ เหตุผลเพราะผมเคลียร์บ่อย นะครับเพราะว่าก็ผมก็ใช้มือถือนี่แหละทำกราฟิกด้วย นะครับทำรูปภาพตัดต่อคลิปวิดีโอ นะครับ อย่าแปลกใจอย่าแปลกใจอย่าแปลกใจแหมบางคนบอกว่ามือถือเนี่ยตัดต่อวิดีโอได้ครับ มือถือตัดต่อคลิปวิดีโอได้ครับ นะครับทำแบนเนอร์ทำโลโก้ ทำรูปภาพ มือถือทำได้หมดครับ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมมาสอนให้ทีนึงนะครับ ก็คือมือถือของผมเนี่ยจะใช้เกี่ยวกับทำรูปภาพเนี่ยจะค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ ฟังก์ชันหรือว่า ความจำของมือถือแล้วเนี่ย มันจะใช้ได้น้อยกว่าของคนอื่นเขาหน่อยนะครับ มาดูที่รูปภาพครับของผมดูฮะ นี่ขนาดเคลียร์ไปบ้างแล้วนะ ดูนะฮะ ดูนะฮะ น้อยหรือเยอะนะครับนี่ขนาดเคลียร์ไปบ้างนะคือที่ผมยังเก็บเอาไว้ในนี้เนี่ยนะครับก็เหตุผลเพราะว่า มันมีบางรูป นะครับที่ผมยังต้องเอามาใช้งานอยู่ นะครับยังมีบางรูปที่ผมยังเอามาใช้งานอยู่ ก็เลยว่ายังเก็บเอาไว้ก่อน ยังไม่ทิ้งนะครับยังไม่ทิ้งก็ จะเก็บไว้ในเครื่องเพราะเสียเวลา โหลดไปโหลดกลับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ จะดูใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่าผมจะบอกว่า ทุกคนนะครับทุกคน ที่มี Line มี Google File มี Facebook มี Hotmail ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ Hotmail แล้วมันจะเป็น Outlook แล้ว สำหรับใครที่มีสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดนั้นคือพื้นที่ฟรี ในการเก็บคลิปและรูปภาพของคุณครับ นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงวันหลังวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการเคลียร์ก่อน นะครับพอดีว่าที่มือถือของผมเนี่ยครับ นะครับ จะไม่ค่อยได้มีเขาเรียกว่ายังไง เก็บรูปอื่นที่ไม่ค่อยได้ใช้งานจะน้อยมาก นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะ เอา มือถือเนี่ยทำกราฟิกพอทำเสร็จปุ๊บไอ้รูปที่ไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะลบเลยถ้ารูปที่จะใช้บ่อยพวกนี้ก็จะเก็บไว้ในเครื่องก่อน นะครับเก็บไว้ในเครื่อง เดี๋ยวเราไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ารูปภาพผมที่ทำไว้ก่อนหน้านี้เป็นยังไง มีเยอะครับ ผมให้ดูในนี้ดีกว่า ดูนะฮะรูปภาพของผม ดูครับ ดูนะ ก็ต้องดูอันนี้ก่อนพูดผิดนี่ต้องดูอันนี้ เยอะแค่ไหนอะครับ
Just know that you don't have to do this alone.
ที่ผมทำมาไว้
Let you down.
คือผมโพสต์ไปแล้วไง ที่ให้มาดูใน Facebook เพราะอะไรเพราะผมโพสต์ไปแล้วไง เห็นไหมฮะบางรูปก็จะมีซ้ำเห็นไหมฮะ ก็คือเราดึงรูปเก่ามาใช้เลยมาใช้ต่อ ดูฮะ ไม่น้อยนะรูปของผมที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีน้อยๆนะใช้เยอะเหมือนกันนะแล้วไม่มีการทำแล้วก็ ทำเสร็จ โพสเสร็จในเครื่องลบเลย นะครับแล้วก็มันยังมีในส่วนที่เมื่อกี้ผมพูดถึงว่า คนที่เล่นเกม นะครับส่วนใหญ่นี่จะมาจากเกมเยอะที่สุด นะครับ อ๋อผิด นะครับจะมาจากเกมนั้นเยอะที่สุด นะครับก็คือเมื่อเวลาเราโหลดเกมนะครับอย่างเกม ที่มีการดาวน์โหลดมาหรือว่าพวกเกมที่เล่นเป็นฉากๆนะครับหรือพวกเกมออนไลน์ พวกนี้ตัวดีทั้งนั้นเลย มันจะมีสแปมแฝงมาตลอด นะครับรูปภาพจะมีติดเข้ามาตลอดจะมาดูที่ตรงไหนครับมาดูที่หัวข้อนี้ครับดูหัวรูปภาพ นะฮะ มันจะมีรูปภาพที่ติดบังเอิญว่ามือถือผมเคลียร์บ่อยไง ก็เลยจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าของเพื่อนๆนะเข้ามาถึงตรงนี้ จะเจอเพียบเลย เยอะมากนะ ลองค้นดูให้ดีๆครับเยอะมากจริงๆ นะครับเสร็จปั๊บดูที่วิดีโอ ที่มือถือของผมตอนนี้มีอยู่แค่สี่คลิปนี่เอง นี่ฮะมีแค่4คลิปนี่เองไม่มีมากกว่านี้ละ นะแล้วก็มาดูที่ เสียง นะครับ เสียงโอ้ของเพื่อนๆอาจจะมีเยอะแล้วที่บอกว่าไฟล์สแปมที่เป็นไฟล์ txt ให้ดูที่เอกสารอื่นๆครับตัวนี้ พอดีเครื่องของผมเนี่ยเคลียร์บ่อยไง มันเลยไม่มี นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลบภาพก่อน
Listening to our favorite song. When you said you loved a mess, I whispered underneath my
โอเค นะครับพอดีที่มือถือของผมเนี่ยเคลียร์บ่อย มันเลยไม่ค่อยมี นะครับแต่ของเพื่อนๆเนี่ยที่ยังไม่เคยโหลดตัวนี้มาใช้เลยโหลดไอแอปตัวนี้แอป Google File มาใช้งานเลย จะมีไฟล์ .txt ไฟล์เป็นอะไรก็ไม่รู้นำหน้า นะครับและตามข้างหลังจะเขียนคำว่า txt นั่นแหละครับไฟล์ขยะไฟล์สแปม ยังมีอีกครับ แอปพลิเคชันอื่นๆ ให้มาดูในส่วนนี้ด้วยนะครับมันจะมีอีกหลายอันเยอะมาก นะครับไอ้นี้นี่ผมเคลียร์แล้วนะครับก็จะมีอยู่เฉพาะบางส่วน ที่ผมลบไม่ได้ก็ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ อยากลบจะตายหาลบไม่ได้ <laughs> มันติดมาพร้อมกับเครื่องนะครับก็เลยว่าต้องจำเป็นต้องใช้ต่อ เสร็จแล้วนะครับมาดูที่จัดเก็บข้อมูลภายในอันล่างนี้อันนี้ นะครับในนี้นะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์เลยนะ จะมาเป็นโฟลเดอร์เลยนะไม่เป็นแค่ไฟล์ทีละไฟล์นะมาเป็นโฟลเดอร์เลยนะ ที่เป็นไฟล์ขยะ ลองสังเกตครับว่าชื่อไหนมันเป็นชื่อที่แปลกๆเดี๋ยวดูนะ แอร์มอนี่ผมไม่รู้จัก นะผมคือแตะค้างเดี๋ยวนะสักครู่นะ ผมยกเลิกนะนี่นะครับแตะค้าง มันก็จะขึ้นแบบที่ทุกคนเห็นจะมีเครื่องหมายถูก นะครับแล้วก็มาดูPowerSoft นี่คืออะไรไม่รู้มาจากไหน อันนี้ไม่ใช่ไม่รู้มาจากไหน นี่ก็ไม่ใช่ ริงโทน มาจากไหน เนี่ย ไฟล์ขยะเห็นไหมกันเนี่ยมันมาเป็นโฟลเดอร์เลย ลบทิ้งให้หมดกดลบข้างบนตัวนี้ ลบ เสร็จแล้ว คืออย่างนี้เนื่องจากว่ามือถือผมเนี่ยครับ เคลียร์บ่อยเพราะฉะนั้นมันจึงเร็ว นะครับของเพื่อนๆที่ผมเคยเจอมานะครับสำหรับคนที่ผมไป เพราะผมสอนกราฟิกออนไลน์อยู่ นะครับคนที่มาเรียนอ้าวเดี๋ยวโทษที พอดีว่าจับมือถือเอียง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ต้องเสียเวลามาย่อใหม่ย่อใหม่ย่อใหม่หลายรอบ นะครับคืออย่างนี้ว่า มีคนที่มาเรียนกราฟิกออนไลน์กับผมนะครับแล้วก็มาติดปัญหาที่ว่า มือถือเต็ม นะครับผมก็ แนะนำให้เขาทำแบบนี้ให้เคลียร์แบบนี้ก่อน นะครับเดี๋ยว EP หน้า นะครับผมจะมาพูดถึง การเก็บไฟล์ละไอ้เมื่อกี้เนี่ยคือการเคลียร์ นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องของการเคลียร์เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเอาหน้ามือถือออกก่อน นะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงในเรื่องของการเคลียร์สแปม นะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนในเรื่องของการ ย้ายรูปภาพในมือถือของเรา ไปเก็บ เอาไว้ในอากาศ อย่างงงนะเอาไปเก็บไว้ในอากาศและเป็นพื้นที่ฟรี EP หน้า ขอติดตามครับ